ป้าสอนให้แกเอามือใส่ข้อหนึ่งก่อน เดี๋ยวแกทำ แกทำไก่ให้ป้ากินวันนี้ เข้าเตาอบไป แกใส่ เอาไก่ใส่ลงไป เตรียมไปค่ะหนึ่งชั่วโมงอบ สองร้อย ข้างล่างข้างบน ไก่สุกแล้วเพื่อนๆค่ะ ข้าวแกก็หุงเสร็จแล้วค่ะ
Vila sådär ett tag.
ข้าวหุงเสร็จแล้วค่ะ ที่ป้าเอานี้รองไว้นะคะเพื่อนๆ น้ำมันกระเด็นออก
Har du dragit ur den här?
กินกันไม่หมดแกก็แกะเอา กระดูกออก มาใส่กล่องนี้ เอาไว้กินพรุ่งนี้ค่ะเพื่อนๆ <laughs> โอ้ thank you darling
Mm. Ja.
แกจะหั่นแล้วค่ะ หั่นเป็นชิ้นๆ อุ้ยพอดีเลย ฟิน
Mm.
<laughs> เอาจริงเอาจัง พ่อใหญ่จะหุงข้าวเพื่อนๆ แกจะทำไก่ให้กินนะ วันนี้ แอกูดาลิง
Ja.
แกก็ทำเอง ทำเองกินเอง ดูรายการนำเที่ยวไปด้วยค่ะเพื่อนๆ นี่ของป้านะมีน้ำพริก ของโปรดปีกไก่ ฟิงงั้นนะ <laughs> เด็กไก่อบเพื่อนๆ นี่แจ่วป้านะ จะทำไว้ใส่ตู้เย็น เวลาจะกินค่อยเอาออกมา ไก่อบกินสองครั้งนี้ค่ะเพื่อนๆ ก๋วยเตี๋ยวป้าหมดแล้วเพื่อนๆวันนี้นะ กินได้หลายวัน สามีแห่งชาติทำกับข้าวไว้รอป้า ไอ้มันจะไอ้แพนเค้กนะคะ สวีเดนเขาเรียกไอ้ไอ้ใส่อุ้งแนน ไอ้ใส่ เตาอบใส่เตาอบแล้วก็ใส่ ใส่หมูหมูสามชั้นอ่ะนะ สามีแห่งชาติ <laughs> ทำกับข้าวไว้รอป้ามันจะเป็นไอ้แพนเค้กของประเทศนี้นะคะ เขาใส่เตาอบ ใส่หมูสามชั้น ใส่แป้ง ใส่ไข่ แพนเค้กฝรั่งเขามีเครื่องใส่แบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆนี่นี่คือแยม แยมที่ทำเอง